มีชายคนหนึ่งชื่อว่า แซน เป็นเด็กนักเรียนที่นอนหลับง่ายมาก โอ้ยนี่มัน7:52แล้ว โอ้ยไม่นะวันนี้โดนทำโทษแน่ โอ้ โห วันนี้ไม่ได้อาบน้ำเลย อาบก่อนแล้วกัน โอ้ย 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 ไป <laughs> ขี้ โอ้ย โอ้ย ไปก่อนนะเจ้าชิโร่ เฮ้ย เฮ้ยลืมใส่ชุดนักเรียนไป ไม่ โอ้ย โอ้ยไปสักที โอ้ย โอ้ยไปโรงเรียนดีกว่า เฮ้ยไปกินอาหารเช้าก่อนนะกัน อู้ อุ๊ย อุ๊ย โอ้ย ต้องกินอาหารเช้า ขอเอา คาโบนาร่าไซก้าอู้กาแฟ ร้อนๆแบบนี้ อร่อย ไปก่อน ว่าไงเจ้าหนู ไปก่อนนะ โอ้ย ไปโรงเรียนดีกว่าเดี๋ยวสาย ฮะ เฮ้ย8:42แล้ว ฮะ รถบุ๋ม โอ้ยต้องให้ช่างซ่อมให้ ขอบคุณครับช่าง ไปโรงเรียนดีกว่า โอ้ยสายแล้วอาจารย์ใหญ่ อย่าทำโทษผมนะ ฮีโร่ฮีโร่ เมื่อคืนนี่ฉันดูซีรีส์เกาหลีจนจืดจนโบสาระโอ้ยอาจารย์เป็นบ้าไงวะ เฮ้ย โอ้ยกลัวโดนครูตีจริงๆ เฮ้ย วันนี้รุ่นพี่เข้ามาสอน เซนครับครับทำไมมาสายจังไม่มีอะไรครับ มานี่ มานั่งนี่ โอเคนั่งแล้วอย่ามานั่ง รุ่นพี่เซล ตี มา เข้า Google นะแล้วพิมพ์คำว่าช่อง RTK เรนโกคุครับไปดูได้ ฉันไม่ให้เกย์ทำแบบนี้นะอย่าต่อยผมนะรุ่นพี่ผมเฮ้ยนี่เกย์ทำไมทำแบบนี้ถ้าเกิดอาจารย์เห็นอาจารย์ด่าเกย์กับฉันเลยอย่า ขอโทษเซนกะ บักเซน ไม่ โอ้ย ไอ้ชาย เป็นโรคเหรอไอ้ชาย ไอชายมันจะตายแล้วไอชายไอชาย เฮ้ยเฮ้ยไอชายมันตายด้วยโอ้ยจาน รถยนต์รถยนต์เป็นทางดีที่สุดเคลื่อนไหวก่อนได้เปรียบ เฮ้ยขโมยรถอาจารย์ใหญ่นี่แหละดีที่สุดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย รุ่นพี่ตายไปซะเถอะรุ่นพี่ จาน เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ย อาจารย์ขอโทษนะ สนามเด็กเล่น ไป ว้าวสนามเด็กเล่น โอ้ สนุกสนุก โอ้ย ฮะรุ่นพี่เซนกะผมเพิ่งมา พี่รุ่นพี่เซนกะอาจารย์ ไม่นะ โอ้ย เอาไปไหนดีวะเนี่ย โอ้ยห้องน้ำชาย เอ้ย ห้องน้ำหาย โอ้ยเซน นี่ห้องน้ำอยู่ไหนห้องโรงพยาบาลดีกว่า อาจารย์ใหญ่ด้วย เอ้ยรุ่นพี่ เอ้ยรุ่นพี่ มานอนหัวขมิกขมุกขมิกขมิกขมิกเนี่ย รุ่นพี่คงไม่เป็นไรนะ โอ้ยนอนแบบนี้ไปเถอะ เดี๋ยวผมสอนคอมเอง วันนี้รุ่นพี่ไม่มานะ ฮะ วันนี้รุ่นพี่ไม่มาเหรอใช่เดี๋ยวฉันสอนเอง กดคำว่า หนัง ซีรีส์ XXX Sata โอเคครับฮ่า เกหาอะไรเกหาอะไรหาอะไรหาอะไร หายกันหมดเลย เฮ้ย เป็นเด็กน้อยน่ะก็หัดรู้จักระเบียบวินัยโป๊เหรอฮะฉันไม่ให้แกเปิดหนังโป๊นะ แกนี่นิสัยเสียมากเลย เฮ้ยจะไปไหน โธ่ เฮ้ย นี่มันประธานคนใหญ่คนโตนี่ว่าว้าวคนใหญ่เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่น่าไปต่อยผิดคนชีวิตเปลี่ยนเลย โอ้ย โอ้ย ไม่น่าเลย โอ้ยไม่ วู้ฮู้ ว้าว โอ้เข้าไม่ได้แล้วเนี่ย ไม่นะรถนี้ซ่อมอีกแล้ว โอ้ยไปดีกว่า โอ้ย เฮ้ย โอ้ย อะ เฮ้ยไม่ จะตายแน่เลย โอ้ย ไปก่อนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไปก่อน